การประชุมรัฐภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่สหราชอาณาจักรระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมถึง สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปิดฉากลงแล้ว โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยถึงผลการประชุมผู้นำรัฐภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสมัยที่ ยี่สิบหก หรือ คอป ยี่สิบหก ถือว่าได้นำศักดิ์ศรีของประเทศไทยไปด้วยที่ไทยได้แสดงจุดยืนและเจตนารมณ์พร้อมร่วมมือกับทุกประเทศเพื่อยกระดับการแก้ไขปัญหาสภาพภูมิอากาศให้บรรลุเป้าหมายด้วยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะที่บรรดาผู้นำจากประเทศต่างๆซึ่งส่วนใหญ่เป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบจากภาวะโลกร้อนต่างแสดงความคิดเห็นและยอมรับความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกที่ทุกประเทศจะต้องปฏิบัติให้ได้กับการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ล่าช้าเกินไปจะส่งผลกระทบในวงกว้าง
ผู้นำทั้งหมดกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศเนี่ยยอมรับทุกอย่างเป็นข้อเท็จจริง เป็นสิ่งที่เราในฐานะเป็นผู้นำในเวลานี้ต้องต้องปฏิบัติให้ได้ ที่ผ่านมาอาจจะช้าเกินไป สามสี่ ปีที่ผ่านมา ในการที่ลดโลกให้อุณหภูมิลดลงต่ำกว่า สอง องศาเซลเซียส ไม่งั้นระดับทะเลมันจะเพิ่มขึ้น มันก็มีผลกระทบ แล้ววันนี้โลกก็เตือนเราแล้ว ภัยพิบัติต่างๆก็เริ่มมากขึ้น ฝนฟ้าตกไม่ตรงตามฤดูกาลบ้างนะอากาศต่างๆมันเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ อันนี้ก็เกิดจากการกระทำของน้ำมือมนุษย์ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะปัญหาการจราจร การใช้น้ำมัน การใช้พลังงานที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก แล้วเราก็ประกาศมาตรการของเราว่าเราก็พร้อมจะร่วมมือในเวลาที่เหมาะสมที่เป็นไปได้
อย่างไรก็ตามในเวทีประชุมรัฐภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในครั้งนี้ถือว่าเกิดประโยชน์ต่อประเทศอย่างรอบด้านทั้งความร่วมมือและการต่อยอดการค้าการลงทุนที่สำคัญจากการหารือกับผู้นำประเทศต่างๆที่ยืนยันพร้อมจะให้ความร่วมมือกับไทยในหลายมิติเพื่อประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้เชิญชวนให้ผู้นำประเทศต่างๆให้ความร่วมมือในการประชุมกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปกที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน